เดี๋ยวมานี่มาไกลๆหน่อย
แงนมันแงนแป๊บนึง
Test test work บนว่ากล้องกูดิ
ไปพูดกัน ก็เดียวหาง
เดี๋ยวไปดึงต้อยเขาไหม
ขอท่านบอกว่าเอาไว้
ระวังนะยาย
ครับ
ทุกเรียนมาอีกนะ
ดูไหนบ้างครับ
มาอีก ดึงอีก โอ้โหเสียเสียครับ
ดูไหนจ๊ะ ดูดิ
เล่นกูแล้ว
ทัศนวิสัยไม่ดี เห็นไหมครับ ไม่นะ
ฟาดนะ
ขึ้นเสามากูก็เหนื่อยแล้ว
อ่ะ ลอยลงมาก็ได้ มันจะลงมาถึง
ได้เบิด ก็ลงไปติดเลยก็ได้ครับ
ไม่ใช่รูนี้นะ
อยู่ไหนตรงไหนวะ
ตามต่อไม่มา มือขวา เที่ยงนั่นละนั่นละมาเลย โอแมน มือใส่มัดน่ะ มือใส่เอาจับไหม นั่นนั่นละนั่นละ เออแถวนั่นละ
มาแล้วมาแล้ว เหล็กเฮ้ยน็อต
เห็นปะ น่าจะค่าอยู่หน่าอยู่นะ
เปลี่ยนเครื่องเออ อืม
อยู่มองหัวนัดนั่นแหละ
แล้วครับ
ได้แล้วนะ ต้นกึ่งขึ้นหาย แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นรูสไลด์อยู่
เย่
เล่นดูโคตรแม่น
แน่นอนแหละ
เดี๋ยวไปเจอปลากายไหม วางวาง ไม่ใช่เสร็จทีก่อน วางก่อน อ่าไป
วางล่องเลยมัน
ไปเฟสซีเลย
โอเค
มีปล่อยเลย
เอาไปเอาเลย
ไปอยู่ฝั่งนั้นเลย
เข้าปลา ไม่เข้าปลา
เฮียกับเจอไพ่ไหว้กูแน่นอนแบบนี้ของเฮีย โอ้ร้อนว่ะ
อ๋อใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวันนี้มันร้อนว่ะ
มันไม่ฝืดอะไรกัน
ฮะ
ของกูไม่ฝืดนะวะ
มันต้องออกก่อนนะมันก็ไม่ฝืด อันไหนฝืดก็เอาอันใหม่ มีหลายอัน
โอเคมีไหมจ๊ะขอย้ำ
งานเอามานิดเดียวเอง
เอามาแค่สี่ป่ะ
เอาไทยไว้อีกนะ ไทยไว้อีกนะ ไทยไว้ไทยไว้มันมีสี่อันหนึ่ง
คงจะมีรักจริงรออยู่
เอาดอกมาแม่นั่น ดอก เดี๋ยวจะลงไปซับป่าต่อดอกใกล้ป่านี่ ไปสายลอง สิบสามเด้อสิบสาม
นี่เบอร์อะไรวะเนี่ย
สิบสามเด้อ
แปดสิบเก้าบอก
ไฟต่อสายเลยไฟไฟต่อสายเลย
โอ้ สักครู่ ก็ใส่ไปหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ สักครู่
นะรถห้องมีโซ่แหนกปะ ฉีดน็อตให้นะน็อตเปิดครับ ไม่ถึงว่าอย่างนี้กัน
โอ้หรือเช็ด
นี่เรายิงไป
ไหนอ่ะ ติดหลักศูนย์ ขอที่ตัดสายหน่อย
มันจะนักแท้รอบนี้
โทษ คัตเตอร์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พรุ่งนี้มึงลาเหรอ
ไม่ไม่วัน
อะไรว่าโบทบอกว่ามึงลา
จันทร์อังคาร มันน่าจะจำวันผิด
ไม่ได้ลาใช่ไหมสรุป
อืมมาวัน จันทร์อังคาร
สายมาแล้ว ไม่มีเวลานะกลับมาใช่
ได้
เอาไหม
พอละ
อยู่ใส่ เอาดับเอาเขาอยู่นี่มาแม่น จับตัวบนนั่นนะ
โอ้โหช่วยหน่อย
ฮะ
เฮ้ยอันลื่นหน่อยผิดตัวหน่อย
ชิมไอ้บ่ว่าขอร้องแก้วตา ที่ถามเลยหรอก ที่ไหนแล้วก็จะลงแล้ว
ขอย่ำตอบตรงไหม
ตรง
เย่
ไม่รู้
มันต้องขึ้นสามอ่ะ
สอง เดี๋ยวสิบสอง สองครับ สามครับ นี่ไหม ถอดได้ถอดเลย
โอ้ขอโทษนะครับเกิดจาก เอาคัตเตอร์มา ผมตัดสุดแล้วเนี่ย
ไม่ตัดได้ใส่เลยเจม
มันจะยาวโพดนะ
ยาวโพดหรอกยาวโพดคืออะไรวะ
ยาวโพดนะ
ใส่เลย เดี๋ยวตัดเอา เดี๋ยวเวลา ไม่ไม่เสร็จอ่ะ มันก็มีแค่ต้นเดียว
พี่นานไว้ผมควรตัด
เก้า
แล้วแต่ตัดก็ตัดที่อยากตัดก็ ตามลำบากเลย
อีกต้นเดียวเหลือแปด
เปลี่ยนจากสามเป็นต้นเดียวได้ปะ
สุดย
ครับเพื่อน เปลี่ยนจากสามเป็นต้นเดียวได้ปะ จะบอกเลยว่างานนี้ ไม่ต้องการความ
โอเค
สวยงามต้องการความเร็ว
ไม่เร็วไม่ได้เดี๋ยวหมด เป็นไงบ้าง อัดเรียบร้อย
เอ้ยบอมา สวย
คำตอบคือ
สามต่อเครือบ คือมาดัดไม้มันตรงๆไงนี่
ลองจัดไหม
ว่าคือหำโพดนี่
สามศอกพี่สามศอก สามศอกก็ได้
สามต่อเครือบเลยเจมส์เดี๋ยวไว้
สามศอกขึ้นมาเผื่อก็ได้
นี่เดี๋ยวก็ ยูแคมยูแคม
เดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยวแน่นรอก็ไป
สองสามสี่ห้า ยูแคมไม่ให้เขาเนี่ยหาตัว ยูแคม
พี่แก้ม
หาตัว เอาทำไมกาวใส่แค่นี้
พี่นายว่าถึงถึงเท่านี้นะพี่
เอาแล้วมันมีกี่เส้น ฮะ
มันมีกี่เส้นเหรอ
เออ
เนี่ยเส้นเดียวถึงนี่แต่ว่ากาวเสาก็อีกอันหนึ่งหรือเปล่าอันนี้กาวแยก
เอาเอา ไม่ใส่กาวนี้ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็เอานี้มาเชื่อมเสาหรือเปล่า
นี่เราเอาขึ้นเนี้ยสอดขึ้นมามาใส่ตรงนี้เลย
ได้นะ
ได้ก็เอามาสิเขาจะเอาตัดไปน่ะ ขึ้นงานตัดยัง
อ๋อ
วันนี้ตัดไป
ตัด
ฮะ ตัดแล้วเมีย
เสียบเนี่ยแล้วพี่
ว่าผมว่าจะดึงขึ้นมาใส่เก่าที่พร้อมเลยนะ
ว่าจะเอาขึ้นนี่หรือว่าจะคนละเส้นเลย
เอาอันนั้นใส่ว่องคนเลยแชมป์
พี่พี่ชายขายนี้ให้หน่อย
อายุแค่ไหมอีกเด้อ อายุแค่มาเจ็ดตัว แล้วก็ตัดสายเก่าไอ้ ปอกหนึ่ง ปอกเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อืมแบบขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ทำแล้วครับ เอา
ไปเลยเดี๋ยวเรา อายุแคบมาเด้อ
เสร็จไปอีกหนึ่ง
เรียก
สัตว์เลย ไป
เปลี่ยนเปลี่ยนยูแคมซีตัว
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนคนขึ้น เอากูลงไปด้วย
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ขอไทยไว้สั่นสามอัน
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้หมดเลย
หัวมันไหนวะ
ไทยไว้สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันคือบ่ออก โอเค หมุนพืชเลย
แสบตาว่ะ
เหงื่อก็ออก
นี่แว่นว่ะ
มีแว่นเหมือนไม่ช่วย วู้ฮู้
เสียลืมแว่น คืออย่างนี้
บอกเลยฮะ
นี่เรามาติดตั้งคาบา สามร้อย
กาปาซิตุม
แต่จะบอกว่า เหนื่อยเหี้ย
กาปาซิตุม โอ้ไม่ มันจะตกอยู่ตลอดเวลา แป๊บ เขาจะมาเชื่อมไหมนะ ด้านไปด้านหนึ่งไหม เดี๋ยว
ไฟฟ้าตัวนี้มันเสียบ
โอ้ยชิต
บอกเลยเชื่อมไม่ได้แน่นอน โอ้เสียบตาวะ ได้ไม่สน
ได้ เป็นช่างภาพจริงไม่ทำอะไรเลยวะ
เออด้านไหน
เอาอีกด้านหนึ่งอะไรครับ
ด้านนี้ก็เชื่อมได้ไหม
อ่าไม่เป็นไร
ถึงอยู่ไหม
ใกล้ไหมมันจะใกล้เอไหม
ไม่ใช่เอ็นอยู่นี่นะ
โอเค
ก็เชื่อมสาย
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะ
มา
กูเชื่อมเอใช่ไหม
ได้ เพราะลายคอนเทนต์
เออ
โอ้ยแข็งแรงเนี่ย
หลายท่านี้เลยโอ้โหเรียนมาจากประเทศนอก
กล้องกูเห็นไหมวะ คอนเทนต์ก็ต้องทำงานก็ต้องสร้าง
ยอดเลยไปพากเสียงกับน้องคนก่อน
ลงมาแล้ว เฮ้ยเจ๋วเจ๋ว พอแล้วนะคอนเทนต์ สำหรับวันนี้ สัตว์ไหวแล้วเหนื่อยแล้วที่เหนื่อยกล้องเนี่ยอู้ เฮ้ย